ทุกคนค่ะชิคกี้พายอยู่นี่แม่ใส่เพิ่มนะนี่ เยอะเยอะโอ้ เยอะเยอะ Three two one go ว้าว สวัสดีค่ะ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป ลอยยกสะโพกไปซ้ายขวา แม่สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะทุกคนคะชิคกี้พายอยู่ในห้องน้ำของชิคกี้พายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกันนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายน่ะไม่ได้อาบน้ำมาเกือบจะถึงอาทิตย์แล้วนะคะ ใครที่ไม่ชอบอาบน้ำนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของชิคกี้พายชิคกี้พายอยากจะให้ทุกคนไปกดติดตามตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำฟองสบู่กัน นั่นก็คือ a bubble bath นะคะ
ลาลาลาไปทะเล
ตอนนี้นะคะชิคกี้พายพร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ bubble bath ของชิคกี้พายนะคะ นี่ชิคกี้พายซื้อมาสองแกลลอนด้วยกันนะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำของชิคกี้พายนะคะ ทุกคนค่ะบ้านชิคกี้พายเนี่ยไม่มีอ่างอาบน้ำแบบหรูหรานะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้าแมสนะคะก็กดไลค์ให้ด้วยแม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้ออายเพื่อนเขาอายเขาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมฟองสบู่กันเลยดีกว่านะคะ สิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายต้องเติมน้ำอุ่นก่อนนะคะชิคกี้พายไม่รู้ว่ามันจะแบบว่ามีฟองเต็มห้องน้ำของชิคกี้พายหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันดูค่ะ ใครที่ว่ามันเต็มหรือไม่เต็มยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ I love you
My heart goes sha la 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 la,
โอ้โอ้โอ้ชาลาลาลา ชา ลาลา
sha la la in the morning.
ชิคกี้พายเซ็กซี่ ช่วงระหว่างที่ชิคกี้พายรอน้ำของชิคกี้พายนะคะ เดี๋ยวเราต้องปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ชิคกี้พายจะใช้อันนี้ค่ะ ว้าวชิคกี้พายทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้พี่หมีขอ duct tape หน่อย ต้องปิดตรงนี้นะคะ เพื่อที่ฟองน้ำของเราจะได้ไม่ออกไปไหนนะคะ แม็กอยู่ตรงนี้กับชิคกี้พายนั่นแหละ น่าจะประมาณนี้นะคะ เอาเจ้าแมสไปเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฟองน้ำก่อนเนาะไปแม็กกี้บ๊ายบาย ชิคกี้พายจะใส่ Bubble Solution แล้วนะคะนี่ค่ะ จะต้องใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่นะคะชิคกี้พายใส่แล้วนะ ว้าว มีกล้องนี้ด้วย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะตีฟองสบู่ก่อนนะคะ ว้าว ทุกคนคะมันเริ่มจะเป็นฟองส แล้วอ่ะเนี่ย โอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มห้องน้ำชิคกี้พายเนี่ย ว้าวทุกคนคะชิคกี้พายว่า วันนี้มันต้องเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแน่ๆนะคะอาบฟองสบู่แบบว่า เยอะๆเต็มห้องน้ำมาก่อนนะคะทุกคน ว้าวดู
Me, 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 sexy me. Me, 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 me.
โอ้โหทุกคนคะชิคกี้พายทำไปแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะชิคกี้พายปวดแขนอ่ะอันไทยเองอ่ะ อ๋อ my god แล้วชิคกี้พายจะทำยังไงดีเนี่ยทุกคนชิคกี้พายปวดแขนมากทุกคนคะชิคกี้พายคิดได้แล้ว
Me, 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 only me, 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 me.
เดี๋ยวชิคกี้พายมีวิธีค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งไม่ทำให้เราปวดแขนด้วยนะคะ นี่ไง เดี๋ยวชิคกี้พายจะใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้ววู้ชิคกี้พายกดแล้วนะ ใส่เพิ่มแล้วนะ ว้าวทุกคนค่ะเท่มากอะใส่หมดขวดเลยชิคกี้พายใส่หมดเลยนะคะ ว้าวทุกคนค่ะตอนนี้ชิคกี้พายตื่นเต้นมากทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะใช้ไฟนะคะ เพื่อปิดท่อระบายน้ำตรงนี้ก่อนนะคะ เท่มากอ๋อ เอาเท่าที่ได้นั่นแหละชิคกี้พายไม่รู้ว่ามันจะใช้การได้หรือเปล่านะคะชิคกี้พายจะต้องปิดอันนี้ถึงตรงนี้เลยนะคะ โดยชิคกี้พายจะใช้ฟอยล์อันนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะ bubble ของชิคกี้พายก็จะไหลลงไปในห้องน้ำด้านนี้ของชิคกี้พายนะคะ
I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it.
ชิคกี้พายจะใส่ขวดที่สองแล้วนะคะอ่ะสีชมพู pink วิวแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนโอเคเอามาเอามาว้าวทุกคนค่ะมาดูความ Amazing ของมันสิ มันจะเต็มห้องน้ำชิคกี้พายแล้วนะเนี่ยโอ้เต็มไปด้วยฟองน้ำว้าวชิคกี้พายตื่นเต้นมาก
You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand.
ว้าวทุกคนคะดูนี่ค่ะห้องน้ำชิคกี้พายเต็มไปด้วยฟองน้ำแล้วนะคะว้าวอย่าอันตก
I'm so excited, and I just can't hide it.
อันไปไปเลยว้าวทุกคนคะดูสิ
I like it.
ตอนนี้นะคะชิคกี้พายจะนั่งลงแล้วนะเฮ้ยทุกคนคะชิคกี้พายจะนั่งลงแล้วนะคะ ทุกคนว่าไงอ่ะชอบไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ Three two one go ว้าว ว้าวทุกคนคะ Oh my god ที่ไปเหมือนกับนางฟ้าน่ะ I'm I'm an angel I look like an angel ว้าวทุกคนคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะทำฟองน้ำต่อนะคะ ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่เมย์เก็บไว้หน่อยเปิดได้เปิดได้ทุกคนค่ะชื่อมันเท่มากอะว้าวติดตัวชิคกี้พายเนี่ย I'm a Barbie girl in the Barbie world. I'm a plastic and a fantastic. You can dress around to ว้าวทุกคนคะว้าว stop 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 ว้าวมันจะร้อนแล้วอ่ะชิคกี้พายต้องทำฟลอยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ My god
I'm so excited, and I just can't hide it.
โอเคใส่เพิ่มนะนี่ a bubble solution อะไรนะอู้ว้าวทุกคนคะมันมีอันนี้ด้วยนี่นี่นี่ว้าวเท่มากค่ะชิคกี้พายจะใส่ให้หมดเลยนะคะใส่ bubble solution ให้หมดเลยรอบนี้ต้องเป็นรอบตื่นเต้นแน่แน่อ่ะอ่ะเยอะเยอะตื่นเต้นไหมทุกคนคะชิคกี้พายชอบมากอ่ะเยอะเยอะเยอะน้องไม่ใจเยอะโอ้ตอนนี้นะคะมันถึงตอนนี้ชิคกี้พายแล้วอะถึงเอวชิคกี้พายแล้วนะคะทุกคนคะว้าว my god ทุกคนคะตอนนี้ว้าวชิคกี้พายมีความสุขมากว้าวนี่ค่ะโอ้ว้าวทุกคนคะนี่ชิคกี้พายไม่ได้นั่งนะคะชิคกี้พายยืนอยู่อู้อู้ย่าย่าชิคกี้พายหลบเลยนะเนี่ยว้าวทุกคนคะดูชิคกี้พายสิชิคกี้พายเหมือนอยู่บนอวกาศเลยอะเต็มไปด้วยฟองนะคะ
Nobody, nobody but you.
ว้าวว้าวว้าวทุกคนคะถ้าใครที่ชอบฟองน้ำของชิคกี้พายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ในวิดีโอนี้ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ I believe I can fly.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
I believe I can fly. ว้าวชิคกี้พายอยู่ตรงนี้ฮัลโหลชิคกี้พายเหมือนตกอยู่ในเมืองหิมะเลยอ่ะทุกคนคะชิคกี้พายว่าชิคกี้พายอ่ะทำ bubble bath อ่ะใหญ่ที่ สุดใน YouTube แล้วนะ ถ้าใครที่เห็นยูทูบเบอร์คนไหนนะคะทำใหญ่กว่าชิคกี้พายทิ้งคอมเมนต์บอกชิคกี้พายหน่อยนะคะทุกคนอู้อ๋อชิคกี้พายหายไปแล้ว I'm gone เฮ้ทุกคนคะหาชิคกี้พายเจอไหมอาจารย์เอ๋ เฮ้เฮ้
โอ้ไม่เห็น
ว้าวทุกคนคะเดี๋ยวดูชิคกี้พายอีกทีหนึ่งนะหาชิคกี้พายให้เจอนะ Three two one go Where's the ชิคกี้พายชิคกี้พายอยู่ไหนทุกคนคะชิคกี้พายอยู่นี่อาจารย์เอ๋ ว้าวทุกคนค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายสนุกมากเลยนะคะ แช่ bubble bath แบบนี้นะคะชิคกี้พายไม่ได้อาบน้ำมาแค่เกือบหนึ่งอาทิตย์เองนะคะ วันนี้อาบสมใจเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ My name is Chickypie Cute girl cute girl All the people say I'm fun girl fun girl ลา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  Yeah yeah ทุกเวลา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 ชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนี้นะคะ ชิคกี้พายอยากจะบอกทุกๆคนว่าชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ ชิคกี้พายขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ชิคกี้พายเล่นต่อแป๊บนึงดีกว่า บ๊ายบายบ๊ายบาย Do you see me? Hey!